बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित घोरससेनमारम्।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ สองร้อยสามสิบสี่ นำพาท่านทั้งหลายไปชมเมืองเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง ในประเทศอินเดีย เมืองนี้ก็คือเมืองมถุรา ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของพุทธศิลป์อินเดีย
मारातिरेकमभियुज्य।
พวกเราได้ออกเดินทางไปยังเมืองมถุรา หรือมถุรา ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อากาศในช่วงเช้าๆก็กำลังเย็นสบายโดยการเช่าเหมารถไป ถนนหนทางที่เราจะไปนั้นก็มีการตัดเส้นทางใหม่เรียกว่าเป็นมอเตอร์เวย์ เป็นหกช่องจราจรเลยทีเดียว วิ่งค่อนข้างสะดวก แต่พวกเราก็เดินทางออกจากพุทธคยาก็ใช้เวลานานมากประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว แม้จะไกลแต่ก็วิ่งได้สะดวกอันเนื่องจากว่าเป็นทางด่วน เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบว่าเมืองมถุรานั้นอยู่ตรงไหนในประเทศอินเดีย จะขอพาทุกท่านไปเริ่มต้นที่สนามบินสุวรรณภูมิอันเป็นจุดศูนย์กลางของการเดินทางจากนั้นนำพาทุกท่านมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จุดที่ทุกท่านเห็นขณะนี้เนี่ยก็คือเมืองมถุราในปัจจุบันนี้ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอมถุรา รัฐอุตตรประเทศ เมืองมถุรานั้นเป็นเมืองในสมัยพุทธกาล เป็นเมืองหลวงของแคว้นสุรเสนะในบรรดาทั้งหมด สิบหก แคว้นสมัยโบราณของอินเดีย ในยุคพุทธกาลนั้นมีกษัตริย์ปกครองมีนามว่ามธุราชราชาอวันตีบุตร เมื่อพระพุทธองค์ได้ปรินิพพานแล้ว พระมหากัจจายนะได้เดินทางมาพำนักที่นี่ ก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าแล้วก็ได้แสดงธรรมโปรด จนกระทั่งพระองค์เกิดความศรัทธาในพระรัตนตรัย แล้วปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ได้สอบถามว่า แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ไหน พระมหากัจจายนะบอกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ปรินิพพานแล้ว พระองค์ถึงกับตะลึงเลยทีเดียว ทรงเศร้าพระทัยที่ไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าทรงตรัสบอกว่าถ้าพุทธองค์อยู่แห่งหนตำบลใด ในชมพูทวีปพระองค์จะต้องมุ่งมั่นไปกราบให้ได้เชียวแต่ว่าพระองค์นั้นได้จากพวกเราไปเสียแล้ว เรื่องราวนี้มีปรากฏในมถุรสูตรจากนั้นพระเจ้ามธุราชราชานี่ก็ได้นิมนต์พระมหากัจจายนะ จำพรรษาที่นี่แล้วก็มีการสร้างวัดถวายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพุทธศาสนาก็ปักหลักมั่นคงอยู่ในเมืองมถุราแห่งนี้ ปัจจุบันเมืองมถุรานั้นอยู่ห่างจาก เมืองอัคราซึ่งเป็นที่ตั้งของทัชมาฮาลประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรห่างจากนครเดลีซึ่งเป็นเมืองหลวง มาทางทิศใต้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรประชากรในปัจจุบันนั้นมีอยู่ สี่แสน คนเศษๆส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาฮินดู นครมถุรานั้นมีความสำคัญทางด้านพุทธศาสนาก็คือหนึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพุทธศิลป์สมัยมถุรา ซึ่งก็ประมาณพ.ศ. หกร้อยถึงแปดร้อย สองเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาในสมัยพระสงฆ์จีน ที่เดินทางมาก็คือพระอาจารย์ฝ่าเซียนหรือฟาเหียนและพระอาจารย์ถังซัมจั๋งหรือพระอาจารย์เสียนจั้งนั่นเองในพระไตรปิฎกนั้นจะเขียนเป็นมถุราแต่ปัจจุบันนั้นเขียนเป็นมถุราแทนมีปรากฏในพระไตรปิฎกทั้งหมดสิบสองคำ ก่อนที่จะเดินทางไปถึงมถุรานั้นก็จะพาท่านทั้งหลายได้ทราบว่าสถานการณ์ของพุทธศาสนาเป็นอย่างไรบ้างในเมืองนี้พ.ศ. เก้าร้อยสี่สิบสาม พระอาจารย์ฝ่าเซียนหรือพระฟาเหียน ซึ่งเป็นพระสงฆ์จีนที่เดินทางมาที่เมืองมถุราก็ได้กล่าวว่า เมืองนี้มีแม่น้ำยมุนาไหลผ่านตามฝั่งซ้ายขวาของแม่น้ำนั้นก็มีอารามประมาณยี่สิบแห่งสามารถบรรจุพระสงฆ์ได้ประมาณ สามพัน รูปพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์กำลังรุ่งเรืองพระเจ้าแผ่นดินทรงเคารพในพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงเมื่อจะถวายสิ่งของต่างๆต่อพระสงฆ์จะต้องถอดพระมาลานั้นออกเสมอแม้การถวายภัตตาหารเพลพระองค์ก็จะประเคนด้วยพระองค์เองเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้วกษัตริย์ตามนครต่างๆและหัวหน้าพวกไวยสยะก็ได้สร้างวิหารไว้สำหรับพระสงฆ์ที่จำพรรษาได้ถวายสิ่งของเป็นกัลปนาเช่นนาบ้านเรือนอุทยานสวนดอกไม้ที่ไหนมีคณะสงฆ์ตั้งอยู่ชนทั้งหลายก็ได้สร้างสถูปเป็นจำนวนมาก เช่นสถูปพระสารีบุตรสถูปพระโมคคัลลานะสถูปพระอานนท์นอกจากนั้นก็ยังได้สร้างสถูปเป็นอนุสรณ์แก่พระวินัยพระสูตรพระอภิธรรมพวกภิกษุณีนั้นจะบูชาสถูปของพระอานนท์เพราะท่านได้อ้อนวอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สตรีได้มีโอกาสได้บวชในพุทธศาสนา ส่วนสามเณรนั้นจะบูชาสถูปของพระราหุล คณาจารย์ฝ่ายวินัยก็จะบูชาสถูปพระวินัยคณาจารย์ฝ่ายพระอภิธรรมก็จะบูชาสถูปพระอภิธรรม อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือบันทึกเรื่องราวของพระอาจารย์ฝ่าเซียนหรือฝ่าเหียนที่ท่านเดินทางมาในปีพศเก้าร้อยสี่สิบสาม จากนั้นพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม พระอาจารย์เสวียนจ้างหรือพระถังซัมจั๋งซึ่งเป็นพระสงฆ์จีนเหมือนกัน ก็เดินทางมาที่เมืองมถุราท่านก็ได้กล่าวว่า ออกเดินทางไปทางทิศตะวันออกประมาณห้าร้อยลี้ก็มาถึงแคว้นมถุรา เมืองนี้มีอาณาเขตประมาณ ห้าพัน ลี้ตัวเมืองนั้นวัดโดยรอบ ยี่สิบ ลี้ประชาชนนั้นมีนิสัยอ่อนโยนมีเมตตาเลื่อมใสในพุทธศาสนา มีสังฆารามประมาณ ยี่สิบ แห่งพระสงฆ์ประมาณ สองพัน รูปศึกษานิกายมหายานและหินยานคละกันไป ที่นี่มีพระสถูปใหญ่ของพระเจ้าอโศกได้สร้างไว้ตรงกลางเมือง มีเทวาลัยห้าแห่งนักบวชนอกศาสนาก็อยู่ปะปนกันที่นี่นั้นมีสถูปที่บรรจุอัฐิของลูกศิษย์ของพระตถาคตเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระปุณณมันตานีบุตรพระวาลีพระอานนท์พระราหุลพระมัญชุศรี ถึงเวลามีงานนักขัตฤกษ์ก็จะมาบูชาพระสถูปที่ตัวเองนับถือ ผู้ใฝ่อภิธรรมก็จะสักการะบูชาพระสารีบุตรผู้ใฝ่สมาธิก็บูชาพระโมคคัลลานะ ผู้ใฝ่พระสูตรก็บูชาพระปุณณมันตานีบุตรผู้เน้นพระวินัยก็บูชาพระวาลี ส่วนภิกษุณีนั้นบูชาพระอานนท์สามเณรทั้งหลายนั้นบูชาพระราหุลฝ่ายมหายานก็จะบูชาพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนี่ก็คือบันทึกที่พระถังซัมจั๋งได้เขียนเกี่ยวกับเมืองมถุราไว้เป็นที่น่าสังเกตว่าทั้งพระอาจารย์ฝ่าเซียนหรือพระถังซัมจั๋งนั้นก็จะพรรณนาเมืองมถุราคล้ายคลึงกัน ก็คือจะมีการสร้างสถูปที่ประดิษฐานอัฐิของพระอัครสาวกผู้ใหญ่ไว้ที่เมืองแห่งนี้ใครศรัทธาองค์ไหนก็ไปบูชาพระสถูปขององค์นั้นๆ จากบันทึกของพระถังซัมจั๋งนี้ก็ทำให้นักโบราณคดีเช่นอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเกิดความสงสัยในใจว่าเมืองมถุราในปัจจุบันไปทางไหนก็มีแต่วัดฮินดูกระจายตัวเต็มพื้นที่จนนับจำนวนไม่ได้จะบอกว่าเป็นเมืองที่พุทธศาสนารุ่งเรืองได้อย่างไรอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกัน เมืองมถุราที่เราได้มาพำนักนั้นปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองที่ผู้คนมาจาริกแสวงบุญค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะมีความเชื่อว่าพระกฤษณะซึ่งเป็นอวตารองค์หนึ่งของพระวิษณุนั้นก็เกิดที่เมืองแห่งนี้ภายในเมืองนั้นก็จะมีลิงอาศัยอยู่จำนวนมากเลยทีเดียว กระจายเต็มพื้นที่พูดได้ง่ายว่าไม่มีต้นไม้แต่ก็อาศัยอยู่ตามตึกหากินของเศษของเหลือคุ้ยขยะอยู่ทั่วไปตรงบริเวณนี้เนี่ยก็ลิงกับสุนัขเนี่ยก็กำลังคุ้ยขยะเพื่อหาอาหาร ก็น่าสงสารเหมือนกันเพราะว่า ลิงมีจำนวนมากก็แกร่งแย่งกันยังไม่มีการทำหมันก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าต่อไปก็คงจะแพร่พันธุ์เต็มทั้งเมืองเลยทีเดียว จากนั้นเราก็มาจอดตรงบริเวณที่เป็นถนนเล็กๆตรงนี้ เราก็มีหนังสือบันทึกการสำรวจของอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมติดตัวมาด้วยเพื่อจะมาค้นข้อมูลว่าเขาพบอะไรบ้างที่เมืองมถุราแห่งนี้เราก็สนใจอยากจะรู้ว่าเขาว่ายังไงบ้างพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบหก หรือปี หนึ่งแปดห้าสาม อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการกรมโบราณคดีคนแรกของอินเดียก็เดินทางมาสำรวจโบราณสถานที่เมืองมถุราแห่งนี้ก็ได้พบเนินโบราณเป็นจำนวนมากแล้วก็ได้พบพระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์มิใช่น้อยเลยทีเดียวเนินโบราณที่พบที่เมืองมถุรานั้นก็มีอยู่หลายเนินหนึ่งก็คือเนินกัตรา สองเนินภูเตสระสามเนินกันกาลีติลาสี่เนินเจาระบ้าห้าเนินชมันปู้ หกเนินโบราณที่ชื่อว่าอันยอเจ็ดเนินโบราณที่ชื่อว่าโควินทนครทั้งเจ็ดเนินโบราณนี้ล้วนแล้วแต่พบพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ และโบราณวัตถุทางพุทธศาสนาทั้งสิ้นจุดแรกที่จะพาพวกเราไปชม นั้นก็คือตามรอยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมไปที่เนินแห่งแรกเนินแห่งนี้มีชื่อว่าเนินกัตราก็ตั้งอยู่กลางเมืองเลยทีเดียวพวกเราก็สอบถามว่าเนินโบราณนี้ไปทางไหนหลายคนก็สงสัยแล้วก็งงเหมือนกันว่าไม่น่าจะมีอยู่แต่เราก็อาศัยข้อมูลให้คนแก่ได้ดูเขาก็ชี้ไปเรื่อยเหมือนกันพูดได้ง่ายว่าเราถามทั้งคนแก่และเด็กหนุ่มวัยรุ่นเลยทีเดียวจนในที่สุดเราก็มาทราบว่าเนินโบราณที่ชื่อว่ากัตรานั้นตั้งอยู่ใกล้กับวัดฮินดูชื่อว่าเกสวะเทวะ เมื่อสอบถามจึงได้ทราบว่าห่างจากตรงนี้ไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรพวกเราเนี่ยก็มาสอบถามเด็กที่นี่ซึ่งก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นที่นับถือศาสนาอิสลามที่เมืองมถุรานี่ก็มี คนที่นับถืออิสลามอยู่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันเมื่อได้ความชัดเจนแล้วพวกเราก็ได้เดินทางต่อพอมาถึงใกล้ๆก็มีป้ายบอกว่าเกสวะเทวมันดินก็เป็นอันมั่นใจได้ว่ามาถึงแน่นอนแล้วตรงบริเวณนี้ ก็คือ ที่ตั้งของเนินโบราณที่ชื่อว่ากัตรา เดินเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นซอยเข้ามาเล็กๆกำแพงทางด้านขวาท่านทั้งหลายก็จะเป็นที่ตั้งของวัดเกศวเทวะซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ของศาสนาฮินดูผู้คนก็จะมาชมมาสักการะที่วัดนี้ค่อนข้างเยอะมีการตรวจวัตถุระเบิดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจละเอียดเลยทีเดียว ซุ้มประตูอยู่ฝั่งด้านขวามือนี่แหละแต่เราก็ไม่ได้เข้าข้างในป้ายตรงนี้เขียนบอกว่าปรากีนมันดินสีเกศวะเทวกีก็คือวัดเกศวะเทวะซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ก็ให้เดินตรงไปส่วนวัดที่อยู่ด้านขวานี้ก็เก่าเหมือนกันแต่ว่าก็อายุไม่มากเท่ากับวัดที่เรากำลังจะไปเยี่ยม นี่ก็คือวัดเกศวเทวะเป็นวัดฮินดูนิกายไวยสนบก็แก่ด้วยหินทรายแดงผสมกับหินสีเหลืองที่นำมาจากชัยปู้ สอบถามได้ความว่าก็มีการปรับปรุงเสริมสร้างขึ้นมาใหม่พอสมควรเราจึงถือโอกาสได้เข้าไปชมด้านในว่าวัดเกศวเทวะด้านในนั้นเป็นอย่างไรบ้างเดินเข้าไปข้างในเนี่ยก็มีคนมากราบมาไหว้อยู่พอสมควรเราก็เลยเดินวนรอบประทักษิณทางซ้ายมือนี่ก็จะเขียนบอกว่าโอมสีเกศวะนมศิวายะ ก็คือขอน้อมน้อมต่อพระศิวะเจ้าในอารามที่ชื่อว่าศรีเกศวะนั่นเองผู้คนที่เดินทางมาวัดที่นี่นั้นล้วนแล้วแต่ตั้งใจมาไหว้ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสจริงๆอินเดียนั้นเป็นดินแดนของศาสนาไม่ว่าจะไปที่ไหนนั้นก็จะมีแต่คนเคารพนับถือในศาสนาทำกิจกรรมทางศาสนาของตัวเอง เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งก็ต่างจากคนไทยเราพอสมควรซึ่งนานๆทีเข้าวัดพวกเราก็เข้ามาตรงกลางของวัดนี่ก็จะมีสตรีชาวอินเดียเนี่ยนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็คือวัดศรีเกศวะเทวะนั่นเอง ในหนังสือการสำรวจของอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมก็ได้เขียนไว้ในหน้าที่สองร้อยสามสิบเจ็ดบอกว่า เมื่อเขาเดินทางมาสำรวจที่เดินโบราณที่ชื่อว่ากัตรานั้นก็ได้พบโบราณวัตถุทางด้านพุทธศาสนาจำนวนมากเขาเดินทางมาในเดือนมกราคม ปีหนึ่งแปดห้าสามหรือปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก โบราณสถานที่อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมได้พบนั้นก็มีดังต่อไปนี้ หนึ่งก็คือพระพุทธรูปปางนั่งประทานพร สมัยกุสานะพบใกล้บ่อน้ำที่วัดเกสวะที่พาท่านทั้งหลายไปชมเมื่อสักครู่นี้พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักได้สวยงามอย่างยิ่งเลยทีเดียวเป็นศิลปะมถุราอายุก็ประมาณพศหกร้อยเศษๆถึงเจ็ดร้อยที่ฐานพระนั้นเขียนด้วยภาษาปรากฤตอักษรพรหมีข้อความเขียนว่าแถวที่หนึ่งพุทธราคิตาสะมาตเรอโมคะอสิยะโพธิสัจโจวงเล็บโพธิสัตโตประติถาปิโต แถวที่สองสหมาตาปิติหิสเกวิหาเรแถวที่สามสวะสัตวานังหิตะสุขาเยแปลเอาใจความได้ความว่า พระโพธิสัตว์วงเล็บพระพุทธรูปองค์นี้ ถูกประดิษฐานหรือสร้างโดยนางอโมฆอสีหรืออโมฆทสี มารดาของพุทธรักขิตะ พร้อมกับมารดาบิดาในวิหารของนางเองเพื่อประโยชน์และความสุขแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงนี้ก็คือจารึกที่ฐานขององค์พระซึ่งพบโดยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม ต่อมาชิ้นที่สองนั้นเป็นชิ้นส่วนของพระพุทธรูป หรือพระโพธิสัตว์เหลือเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ทำจากหินทรายแดงสมัยกุสานะเหมือนกันพบใกล้ๆกับบ่อน้ำใกล้ๆกับวัดเกศวะเทวะ ภาษาปรากฤตอักษรพราหมีข้อความเขียนว่าแถวที่หนึ่งจุดจุดจุดกาเยนันทาเยกสตรปาสะ แถวที่สองโพธิสัตวะวิสะจุดจุดจุดตะจุดจุดจุดแถวที่สามสวะสัตวานังหิตะสุขาขีดแถวที่สี่ระทัม แถวที่ห้าสวาสติวาทิยานัม แถวที่หกปริคระเห แปลเอาความได้ความว่า ไทยธรรมนี้เป็นของอุบาสิกาผู้มีนามว่านันทาจากตระกูลกษัตรปะ ได้ประดิษฐานพระโพธิสัตว์นี้ไว้เพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งปวงและได้น้อมถวายต่อพระอาจารย์ในนิกายสรวาสติวาทิน จารึกนี้สำคัญมากท่านทั้งหลายเพราะได้ระบุเจ้าภาพนั้นก็คือของอุบาสิกาผู้มีนามว่านันทาที่สำคัญก็คือได้น้อมถวายคณะสงฆ์นิกายสรวาสติวาทินด้วย นิกายนี้เรียกตามภาษาสันสกฤต ถ้าเป็นภาษาบาลีก็คือสัพพติกวาทนั่นเองเป็นนิกายสำคัญของพุทธศาสนาในยุคนั้น สาม พระพุทธรูปยืนค้นพบโดยอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมเหมือนกัน โดยพบในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก หรือปี หนึ่งเก้าห้าสาม องค์พระนั้นสร้างประมาณพ.ศ. แปดร้อยยี่สิบห้า สมัยมถุราคาบเกี่ยวกับสมัยคุปตะ มีจารึกที่ฐานพระ สองแถวเขียนด้วยอักษรพราหมีภาษาสันสกฤต เขียนว่าแถวที่หนึ่งเทยทรโมยังยสวิหาเรสกยภิกษุนิยา ชยภัตตา ยาระยทัตตระปุญญังตัตภวตุสระวะสะ แถวที่สองสัตวานัง อนุตตรชยานาวาปตเยสังวัชเรสองร้อย และแปดสิบ แปลเอาความได้ความว่าไทยธรรมคือการสร้างพระพุทธปฏิมานี้เป็นของภิกษุณีผู้มีนามว่าชยภัตตา แห่งอารามยสวิหาร บุญใดที่เกิดจากการสร้างพระนี้ขอบุญนั้นจงสำเร็จแก่สรรพสัตว์และก็ขอให้ถึงคุณธรรมอันสูงสุดนั้นก็คือสัมมาสมโพธิญาณด้วยกันทุกท่านด้วยเทอญเขียนไว้ในปี สองแปดศูนย์ จากหลักฐานนี้ก็ทำให้เราได้ทราบว่า นครมถุรานั้นเป็นฐานที่มั่นของพุทธศาสนา ตามที่พระถังซัมจั๋งบันทึกไว้จริงๆจนเมื่อพุทธศาสนาเสื่อมสลายจากอินเดียสังฆารามเหล่านี้ก็รกร้างไม่มีใครดูแลและก็ถูกรื้อถอนปล้นสะดมทรัพย์สมบัติก็สูญสลายหายไป โบราณวัตถุจึงกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปอย่างเช่นเนินกาตราซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดเกสวะเทวะนำพาทุกท่านมาชมในวันนี้ก็เป็นซากวัดเก่าเหมือนกันเดิมทีอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมก็ไม่เชื่อว่าเมืองมถุราซึ่งมีแต่วัดฮินดูเต็มทั้งเมืองนั้นจะเคยเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนาได้อย่างไรแต่พอเขามาสำรวจอย่างจริงจังและพบพระพุทธรูปเป็นจำนวนมากเขาจึงได้ยืนยัน และเชื่อตามที่พระถังซัมจั๋งบันทึกไว้จริงๆ เมืองมถุราในปัจจุบันนี้ก็กลายเป็น ที่แสวงบุญของชาวฮินดูเพราะถือว่าเป็นบ้านเกิดของพระกฤษณะ โดยมีแม่น้ำยมุนาไหลผ่าน แต่น้ำในปัจจุบันก็เน่าเสียไปมากมีฟองกระจายเหนือน้ำ เพราะน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมและบ้านเรือนไหลลงมาโดยไม่มีการบำบัด ปัจจุบันรัฐบาลอินเดียก็พยายามทุ่มทุนมหาศาลเพื่อแก้ปัญหาน้ำเสียก็คงต้องดูต่อไปว่าจะได้ผลหรือไม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ท่านใดเห็นว่ารายการท่องแดนพุทธภูมิ มีประโยชน์มีสาระก็สามารถสนับสนุนช่องได้เดือนละห้าสิบบาท ขอขอบคุณทุกท่านขอเจริญพร